ผมชอบดูซีรีส์หรือหนังเกาหลีในตอนดึก และหลายครั้งฉากอาหารที่น่ากินมากมายก็ทำให้เราอยากจะไปสถานที่นั้นจริงๆในจินตนาการของเรา และนั่นทำให้เราต้องออกเดินทาง แต่บางครั้งเราอาจต้องหาสิ่งที่ใกล้เคียงกับความฝันของเรา เพื่อเป็นกำลังใจระหว่างทาง ให้เราได้เดินตามเส้นทางที่เราอยากเดินต่อ และเมื่อเราได้ลองสัมผัสในสิ่งที่เราชอบ เราอาจจะมองสิ่งที่เหมือนเคย ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตัวผมเองยังไม่เคยไปที่ประเทศเกาหลีสักครั้ง แต่ด้วยซีรีส์และหนังทำให้เราผูกพันในทุกช่วงเวลา เพราะการนั่งดูอย่างเดียวคงไม่เติมเต็ม เท่ากับการที่เรามาถึงด้วยตัวเอง และนั่นคือเป้าหมายของผม ต่อไป